สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโก ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ครูปิ๊กจะมาแนะนำการเติมเงินใน อีซี่การ์ด ผ่านเครื่องแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ในไต้หวันนะครับ พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ไปหน้าเครื่องกันเลย ครับครูปิ๊กเข้ามาถึงในสถานีแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เช็คนะครับ ว่าเงินเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คดูนะครับ ลองดูนะครับ
请投入纸钞或硬币。
อ๋อ ตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับ
不再投入，请按下一步。
แต่ว่าเดี๋ยวครูปิ๊กจะเลือกภาษาเลือกภาษาไทยนะครับ ตรงนี้จะมีภาษานะครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีภาษาไทย ตรงนี้นะครับ ครูปิ๊กก็จะเลือก ตอนนี้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า เลือกภาษาไทยแล้วนะครับ แล้วครูปิ๊กก็จะบอกเติมเงินในบัตรนะครับ
กรุณาวางบัตร ณ บริเวณจุดที่กำหนดบนเครื่องอ่านบัตร
อ่า คุณครูปิ๊กวางวางบัตรไปแล้วนะครับ
กรุณาสอดธนบัตรหรือหยอดเหรียญ
อ่า คุณครูตอนนี้
เมื่อหยอดเงินเสร็จแล้วโปรดเลือก
ตอนนี้มียอดเงินคงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แต่ครูปิ๊กจะใส่ไปอีกนะครับ ใส่ไปอีกตรงนี้นะ ใส่ไปหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ เติมไปหนึ่งร้อยนะครับ
กำลังเติมเงินสำเร็จ
โอ้เติมเงินสำเร็จแล้วรับบัตรคืนนะครับ
กรุณารับบัตรคืน
เท่านี้ครูปิ๊กก็มีเงินในนี้นะครับ ตรงนี้และ Easy นะครับ อ่า สะดวกดีนะครับ ครูปิ๊กก็มีเงินแล้วนะครับ จะเข้าไปนี่ครับ อีซี่การ์ด ของครูปิ๊กนะครับ ครูปิ๊กก็จะแท็บเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ เหตุผลหนึ่งที่ครูปิ๊กเลือกสถานีนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าสถานีนี้นะครับ ไม่มีต่อไปสายอื่นๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วการที่มาเติมเงินใน อีซี่การ์ด ของเรานะครับ ในสถานีนี้นะครับ คือเราไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาต่อคิวเรา เพราะผู้ผู้คนไม่เยอะเห็นไหมครับ เงียบแล้วก็สะดวกครับ สะดวกบางทีเรากุลีกุจอค้นหานั่นโน่นนั่นนี่ไม่เจอนะครับ มันก็จะเกรงใจคนที่มาต่อคิวเรา นี่ไงครับ นะเจอแล้ว อ่า นี่ไงครับนะ ก็เครื่องที่เราจะเติมนะครับ เมื่อวานครูปิ๊กใช้บริการเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวดู นี่ครับ ใช้บริการเครื่องนี้นะครับ ไม่มีคนใช้บริการเลย คือสถานีนี้ก็จะสะดวกแบบนี้เพราะไม่มีคนนะครับ แต่เดี๋ยวครูปิ๊กจะ เติมเงินนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ มีนะครับ เรื่องของเงินแน่นอน วันนี้ครูปิ๊กจะเลือกภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเติมโดยใช้แบงค์นะครับ แบงค์เนี่ยครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับครูปิ๊กก็จะเตรียม สอง สิ่งที่ครูปิ๊กจะเตรียมก็คือ Easy Card ของครูปิ๊กเองนะครับ เดี๋ยวครูปิ๊กจะเช็คตรงนี้ครูปิ๊กจะไปเติมเงินแล้วนะครับ ลองดูนะครับ
请投入纸钞或硬币，
อ่า
不再投入，
ครูปิ๊กเข้าไปแล้ว
请按下一步。
เข้าไปแล้วครูปิ๊กแตะก่อนนะครับ ทีนี้เขาให้มีเลือกนะครับ ภาษาเห็นไหมครับ มีเลือกภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษครูปิ๊กเลือกภาษาไทยไปแล้ววันนี้ครูปิ๊กจะเลือกภาษาอังกฤษ คลิกแล้วนะครับ เราบอกว่าเลือกอะไร เลือก Top Up Top Up นะคะ
Place the card on the reader.
นะ แล้วก็เขาบอกให้วาง Easy Card
Insert banknotes or coins.
อ่า ตอนนี้เหลือเงินเท่า
Press confirm when all payment has been inserted.
นี้นะครับ ให้ insert นะครับครูก็
请投入纸钞或硬币，
คลิกก็จะใส่แบงค์ร้อยไปนะครับ ไปแล้วนะครับ
不再投入，
Unable to identify banknote.
请按下一步。
Please take back your cash. Unable to identify banknote.
โอ้ อันนี้เห็นไหมครับ มี ปัญหาก็คือ
Please take back your cash.
ใช้ไม่ได้น่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับ ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวครูปิ๊กเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่า เอามาก่อน เมื่อกี้มีปัญหานะครับ ในเรื่องของอาจจะเป็นแบงค์เก่านะครับ คุณครูปิ๊กใช้แบงค์เก่านะครับ คือมันเก่าแต่เป็นแบงค์ที่ได้ทอนมาเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้เราเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นแบงค์ใหม่นะครับ ที่ใหม่ไม่รู้ว่าจะทำได้แต่จะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อกี้มีปัญหานะครับ นี่เตรียมเงินนะครับ แล้วก็เตรียม Easy Card ของครูปิ๊กนะครับ อันนี้น้องนักศึกษาที่ฝึกสอนเอกภาษาอังกฤษเขามาแลกเปลี่ยนที่นี่เขาให้มานะครับ ต้องขอขอบคุณเขานะครับ อันนี้นะครับก็เป็นช่องที่เราจะต้องเลือก แล้วมีด้านล่างเป็นภาษา ตรงนี้เป็นที่วางบัตร ตรงนี้เป็นที่สอดเหรียญและสอดธนบัตรนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะรับเงินทอน หรือว่าเป็นบิลการแลกนะครับ การเติมเราก็รับตรงนี้นะครับมาแล้วครูปิ๊กก็เลือกของ Top Up นะครับ เติมเงินนะครับ
请将票卡放置于感应平台。
แล้ว แล้วคุณปิ๊กเลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ภาษาไทยเลือกเติมเงินในบัตร
กรุณาวางบัตร ณบริเวณจุดที่กำหนดบนเครื่องอ่าน
อ่า อ่า ทางบัตรละ
กรุณาสอดธนบัตรหรือหยอดเหรียญ
ตอนนี้มีเงินจำนวนเท่านี้เราก็ดูนะครับ
เมื่อหยอดเงินเสร็จแล้วโปรดเลือกถัดไป
ครูปิ๊กก็ถอดไปแล้ว
ไม่สามารถอ่านธนบัตรได้
อ่ะ ไม่สามารถ
กรุณารับธนบัตรคืน
เขาบอกว่าไม่สามารถอ่านธนบัตรได้คุณปิ๊กก็งงเหมือนกัน อ่า ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ต้องลองดูครับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เงินคงเหลืออยู่สองร้อยสามสิบแปด เติมไปหนึ่งร้อยนะคุณปิ๊กเลือกถัดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย
กำลังเติมเงินสำเร็จ
อ่าเติมเงินสำเร็จแล้ว
กรุณารับบัตรคืน
รับบัตรคืนนะครับ พิมพ์ไหมพิมพ์นะครับ พิมพ์ไหมพิมพ์นะ ตอนนี้มีเงินเท่านี้นะครับ อ่ารอ นี่มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าบางทีธนบัตรเราอ่ะ มันมันยับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องเราต้องคลิกนะครับ คลิกแล้วก็รีดรีดหน่อยแล้วก็พลิกแล้วก็ใส่ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือก็สำเร็จแล้วนะครับ เมื่อได้บัตรมาแล้วนะครับ เราเติมเงินเรียบร้อยแล้วพี่ก็จะเข้าเครื่องนี้เห็นไหมครับ เข้าเครื่องนี้ แล้วก็แท็บตรงนี้ น่ะเห็นโชว์เงินด้วยแล้วประตูเปิดแล้วก็เข้าไปนะครับวิก็จะ ไป ตรงรอรถไฟนะครับ ไปสายสีแดงแล้วไปต่อสายสีน้ำเงินนะครับ ทางนี้ไม่ได้ไปนะครับ ทางนี้ไม่ได้ไป เราก็จะไป ทางนี้นะครับ ไปทางไทเป Main Station นะครับ ตรงนั้น นะครับ ตรงนี้ซูมให้ดู ไปทางตั้มสุยและ next station นะครับไทเป Main Station แล้วก็ชื่อ ชื่อสถานีนะครับ เอ็น ที ยู Hospital Station นะครับ เราก็ต้องมารอตรงนี้นะครับ มารอตรงนี้นะครับ ตรงที่คนยืนเนี่ยนะครับ เป็น waiting line นะ นะเสียงมาอย่างนี้แล้ว มีไฟกระพริบแสดงว่ารถไฟจะมาแล้วนะครับ แสดงว่ารถไฟจะมา เราก็รอเลยนะครับ รอต่อเลย ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเติมเงินใน อีซี่การ์ด นะครับ หวังว่าทุกคนคง enjoy นะครับ อย่าลืมเตรียม อีซี่การ์ด ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ